ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆทาง YouTube นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็มาจะมาพบท่านอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาพบท่านอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ สามสี่ คลิปที่แล้วนะออกไปนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆทาง YouTube นะครับ แฟนๆทางหลายๆด้านนะครับ ก็พอสมควรนะฮะ แล้วก็มีการคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็หลายๆอย่างเช่นกัน ถามว่าจะทำยังไงจะเรียนรู้ จะทำยังไงถึงจะดูพระสมเด็จเนี่ยได้นะครับ ผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ หนักใจในบางเรื่องนะครับ บางท่านนี่ศึกษามาเป็นสิบปีนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจไม่รู้นะครับ แล้วถามแบบตรงๆว่าสมเด็จอะเนื้ออะไรกันแน่ เป็นอย่างไรกันแน่นะครับ ถ้าหากว่าผมเนี่ยนะครับจะตอบท่านนะครับ ก็เล่นที่เนื้อเขาเล่นกันมากที่สุดนะครับ ตามที่เราได้ดูได้เห็นได้ส่องนะครับ ตาม YouTube อะนะครับ ตอนนี้นะหลายท่านก็เริ่มพับเสื่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสายต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มพับกันไปเหมือนกันนะครับ พูดง่ายว่าเงียบลงเลยนะฮะ แล้วก็เริ่มเทพระออกมาขายกันนะครับ องค์หนึ่งตอนนี้สมเด็จบางครั้งขายกันองค์สามร้อย สองร้อยนะ องค์ละพันนะครับ ก็ยังมีการเทออกมาขายกันอยู่นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยนะครับ การขายพระเนี่ยจะทำให้เราขายได้ยากลงนะครับ ดังนั้นบางท่านบอกว่าถามว่าจะเรียนรู้นะหรือว่าจะเข้าไปเรียนตามโรงเรียนที่เขาสอนตามคอร์สต่างๆจะดีไหม ก็ดีฮะดีครับนะฮะตามที่เขาเปิดสอนแต่เราต้องดูก่อนว่าคนที่สอนเรานั้นนะครับเขาไปทางไหนนะฮะตรงกับแนวที่เราคิดไว้หรือไม่เนี่ยสำคัญนะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งสติให้ดีนะฮะก่อนที่เราจะเอ่อเข้าไปเรียนหรือว่าเข้าไปศึกษานะครับ บอกตรงๆเลยว่าสมัยนี้นะครับ การให้สื่อการ เป็นผู้สื่อข่าวก็ดีนะครับ แม้กระทั่งการออก YouTube ก็ดีนะฮะ การเป็น วี เจ หรือ ดี เจ ก็ดีนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาจะมีการอบรมนะฮะ อบรม นักจัดรายการ อบรมนักวิทยุนะครับ แม้กระทั่งอบรมจรรยาบรรณนะฮะ ซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์ที่กรุงเทพนะครับ เป็นคนออกให้นะฮะ ผมก็มีครับ ผมก็มีใบจรรยาบรรณนะผู้สื่อข่าว นะครับ ดังนั้นการเสนอข่าวเนี่ย ที่บิดเบือนจากความจริงเนี่ย ผมว่าเสียจรรยาบรรณอย่างมากนะครับ ผมอยากจะให้ทาง เอ่อ สำนักงานนะครับ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับ เรียกท่านที่มี เอ่อ การ ออกอากาศทาง วี ดี นะครับ หรือว่าเป็น วิทยุนะครับ หรือว่าเป็นทางผู้สื่อข่าวต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าไปอบรมนะฮะ จิตวิทยา หรือเข้าไปอบรม เอ่อ ปจว นะครับ หรือว่า เข้าไปอบรมจรรยาบรรณนะครับ ดูบ้างก็อาจจะดีนะฮะ ข่าวๆบ้านเรานี่อาจจะได้ดีขึ้น นะครับ ทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพบางอาชีพครับ เขามีจรรยาบรรณนะครับ เขาอาศัยความถูกต้องนะฮะ ไม่ใช่เสนอข่าวเลอะเลือนไปต่างๆนานาเนี่ยนะ บางช่องนี่นะฮะ ก็ทำให้ดูแล้วเหมือนกับว่า เอ่อ เลอะเลือนนะครับ ถ้า เอ ไอ เขาไม่ทราบได้ยังไงว่าข้อมูลต่างๆเป็นความเท็จ ข้อมูลต่างๆเป็น ข้อมูลเท็จ ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อนะครับ แล้ว เอ ไอ ก็ยังออก ออกให้ได้ ออกให้ผ่าน ออกให้ทางหน้าจอเนี่ยนะ ผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ฝากทาง เอ ไอ ด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าฟังอยู่ก็ช่วยกรองดูนะครับ กลั่นกรองดูว่าข่าวที่เขาออกมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ นะครับ ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าจรรยาบรรณทางผู้สื่อข่าวสำคัญมากนะฮะ บางคนที่ออกมานี่ เหลวแหลกเลยนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้ว่า ข่าวจะผิดข่าวจะถูกนะฮะ นำออกมาลงกัน เห็นแล้วมันก็น่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาพูดเรื่องพระกันต่อดีกว่านะครับ ฮะ คือปัจจัยนะครับ การหาพระเนี่ยนะฮะ การหาพระเนี่ย เราต้องมีการเรียนรู้นะครับ ปัจจุบันเขาไปไกลแล้ว นะครับ บางคนก็ยังเถียงอยู่ว่า การใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเนี่ย มันเหลวไหล นะครับ เหมือนกับว่าตัวเองเก่งอ่ะ จริงๆนะครับ บอกว่าใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็ดูได้ แล้วกล้อง สิบ เอ็กซ์ เป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าล่ะ นะครับ กล้องพันเอ็กซ์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ ไม่ไม่ว่ากล้องอย่างอื่นนะที่เขาเอ่อขยายขึ้นไปทาง ทางเทคโนโลยีนะทาง สโคปนะครับ หรือว่าทางต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้วิทยาศาสตร์ นะครับ เราถามวิทยาศาสตร์เป็นข้อที่พิสูจน์ได้ไหม ถ้าขึ้นชื่อว่าวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องพิสูจน์ได้ ถ้าไม่งั้นเขาก็ไม่ สามารถที่จะผลิตออกมานะครับ เรารู้หรือไม่ว่าตอนนี้ วงการซื้อพระขายพระนะฮะมันดังไปถึงต่างประเทศ นะครับ แล้วก็มีการคืนพระกันมากเมื่อปีสองปีที่แล้วนะฮะคืนกันพระนี่ถึงระดับ ทีเดียว นะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้ วงการของพระ ของบ้านเราเนี่ยนะครับ เกิดการกระทบกระเทือน เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็รู้นะฮะเขาก็มีเครื่องตรวจ นะผมก็พูดย้ำไปสองสามคลิปแล้วว่า ต่างประเทศนะครับเขามีเครื่องตรวจเขารู้นะครับเขาศึกษาเหมือนเรา เขานับถือพุทธเหมือนเรานะฮะแล้วก็เชื่อเครื่องรางของแข็งของขลังเหมือนเรา นะครับ ดังนั้นเซียนเนี่ยจะมาบอกว่าการตรวจการวัดการอะไรนะมันคุณก็ลองขายดูดิ นะฮะ ไม่กี่เดือนเขาเอาของมาคืนคุณแน่นอน นะครับถ้าของแค่ร้อยสองร้อยพันเดียวเขาอาจจะไม่คืน ถ้าเป็นล้านเนี่ยผมว่าเขามาคืนคุณแน่นอน นะครับ คุณก็ไปด่าเขาว่าเอาเอาพระไปแห่เอาพระไปอะไร นะคนที่แห่ดูพระไม่เป็น <laughs> มันมันล้าสมัยแล้วครับมันล้าสมัยแล้ว นะ ผมว่ามันล้าสมัยแล้วจริงๆนะครับ ยังไงก็ตรวจสอบเอาไว้นะก่อนที่เก็บพระ ก่อนที่เราจะ ซื้อพระนะครับเอ็กซเรย์ นะ เข้าเครื่องเข้าเครื่องเซม หรือว่าเข้าเครื่องตรวจสโคป นะครับหาหลักฐานมายืนยัน นะครับ ถ้าหากว่าคนใครว่าแพ้ก็ลองคุยเขาดู นะฮะ บางครั้งถึงขั้นอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลได้ นะครับสบายใจไหมล่ะ สบายใจ คนซื้อก็สบายใจนะครับ เนี่ยเป็นโอกาสที่ ทุกคนนะครับจะจะซื้อขายพระได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไปอ้างเขาว่าเขา ใช้เครื่องคนเขียนเครื่อง ใช่ครับคนเขียนเครื่อง คนกำหนดค่าเครื่อง แต่ว่าเขาจะกำหนดขึ้นมาได้นะเขาต้องตรวจสอบนะครับว่าสมัยก่อนนะนะฮะหลังจากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ลงไปเนี่ย ทองเหลืองก็ใช้ทองเหลืองอะไร นะครับแร่ทองเหลืองไม่มี นะครับ ถ้ามีก็ต้องมีการผสมมาจากต่างต่างต่างประเทศหรือจากเมืองนอกเลย แต่ละแต่ละ แต่ละเอ่อไซส์ที่เข้ามาหรือว่าแต่ละ ขั้นตอนที่เข้ามาแต่ละช่วงที่เข้ามานะครับ การผสมไม่เหมือนกัน นะฮะ ดังนั้นการที่เขาเอาไปตรวจเนี่ยเขาเอาของแท้ไปตรวจนะแล้วก็ทำตัวอย่างเอาไว้ นะครับ เอาของแท้ไปตรวจแล้วทำตัวอย่างเอาไว้ ถ้าพระรุ่นใหม่เนี่ยไปตรวจเนี่ยมันไม่ได้ดังเขา เขาก็ คิดว่าเป็นเครื่องเป็นพระเก๊ เพราะเครื่องมันฟ้อง นะครับ เขาไปตรวจหลายๆจุดเงี้ยเขาก็รู้แล้วว่าเครื่องมันฟ้อง แบบทองเหลืองอ่ะนะฮะสมัยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าเงี้ย ทองเหลืองนะผสมด้วยอะไรอ่ะผสมด้วยดีบุก นะฮะตะกั่วยังไม่มีเลย นะครับ ทีนี้ ครับพูดถึงเรื่องเครื่องที่ตรวจนะฮะเขาเอาโลหะนะครับที่ เอ่อเข้ามาเมื่อสมัยก่อนนะเขารู้ นะครับว่าโลหะสมัยไหนยุคไหนยุคไหนยุคไหนนะครับเป็นโลหะประเภทอะไรนะนะเขารู้ เขาทำการวิจัยแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับแล้วขึ้นบัญชีเอาไว้ เขาไม่ใช่โมเม นะครับเข้าใจ ตามที่ ได้ศึกษานะครับตอนนี้เราก็ยุคใหม่แล้วนะครับเราไม่ใช่ว่าเล่นพระนะครับเป็นยุคเก่าอยู่ นะครับ พระเครื่องนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับนำไปตรวจสอบให้แน่นอนนะครับ ข่าววงการพระของเราก็จะได้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะไป โกงเขานะครับรวมกันโกงรวมกันเป็นกลุ่มอะไรนี้นะฮะมันก็ไม่ดีนะครับ ดังนั้น ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ไปเชื่อทางไสยศาสตร์ก็ได้ นะฮะลองจับสมาธิดู นะลองจับ พระดูนะครับว่ามีความขลังไหมความศักดิ์สิทธิ์ไหม นะครับถ้าเราไม่เชื่อทางวิทยาศาสตร์นะฮะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมีการ ตรวจสอบแบบบทพระจนครึ่งองค์ นะที่นำมาอ้างกันนะนะยังไม่ไม่ไม่เคยเจอนะแล้วก็ไม่ยังไม่เคยมีเลยนะครับ ว่าต้องบทพระแล้วก็นำไปตรวจอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ต้อง ฝากเอาไว้ด้วยนะ แล้วทีนี้ ก็มีอีกหลายข้อนะครับ ถ้าเรานะ นะครับไม่ได้ ดั่งใจ นะครับ ว่าเครื่องจะเท็จจริงหรือไม่ นะครับ ก็ลองคิดดูว่าสมัยเนี้ยนะครับสมัยเนี้ย ทั่วโลกนะครับเหมือนเขาค้าทองกันไม่ได้อะนะฮะ ทองคำจะกี่เปอร์เซ็นต์เขารู้หมด นะครับเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าอะไรเขารู้หมดนะครับแม้ทั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เขาก็ยังรู้ นะครับ เพราะว่าเครื่องเขาทำสถิติเอาไว้ เขา ทำ ค่าเอาไว้นะครับในการตรวจ ไม่ว่าจะเป็นตรวจแคลไซต์ตรวจแคลเซียม หรือตรวจคาร์บอนตรวจต่างๆเนี่ยเขาจะมี นะครับ ความยาวของแคลเซียมเท่าไหร่ ความยาวคาร์บอนเท่าไหร่นะครับ เป็นอย่างไรเนี่ยเขารู้ นะฮะ ถ้าคุณไปอ้างว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คุณไปเถียงเขาดูนะครับเผลอๆคุณโดนฟ้อง อ่ะไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ เขาก็มีจรรยาบรรณของเขา เขาก็มี คุณภาพของเขา นะครับ ไม่งั้นเขาตรวจไม่ผ่านทาง ไอ เอส โอ อะไรเนี่ยนะฮะ ก็แบ่งกันไปนะฮะ ไอ เอส โอ นี่มีหลาย ไอ เอส โอ นะครับ เนี่ยเขามีการรับรองโดยแต่ละประเทศนะครับ ถ้าเรารั้น นะเราก็ ก็ต้องเจอ นะครับ ดังนั้นการเล่นพระปัจจุบันนี้นะฮะ ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สะสมสำหรับท่านที่กล้าซื้อนะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะฮะ อยากให้ท่านได้พระจากมือ องค์ปู่สมเด็จท่านสร้างจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้มาจาก ใครเราใครก็ไม่รู้นะครับ แอบสร้างกันยังไงก็ไม่รู้ นะครับ อยู่ๆก็โผล่มาทีเป็นร้อยๆล้าน นะครับ เนี่ยแหละ นะก็คือเอ่อเป็นที่น่าห่วงใยนะครับนะครับสำหรับนักเล่นพระ นะฮะดังนั้นการซื้อพระเนี่ยครับคนที่จะมีการ ตึกตองให้ดีนะครับ ซื้อสะสมไว้เนี่ยไม่ผิด นะแล้วก็ไม่เสียหาย เพราะว่าเรามีหลักฐานต่างๆยืนยันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเซอร์ก็ดีนะฮะใบรับรองก็ดี ใบประกวดก็ดีนะครับ แล้วก็ใบ รับรองจากบริษัทต่างๆที่เขาตรวจทางวิทยาศาสตร์ก็ดี นะฮะพระเหล่านี้สามารถจะยืนยันได้ว่าเป็นพระแท้ นะฮะแล้วก็เก็บได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่ต้องกลัวว่า เราจะคิดไปว่าพระองค์นี้เป็นพระปลอม พระองค์นี้เป็นพระเก๊ นะครับ แล้วก็มา ตรวจสอบกันนะครับ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็คงจะตอบสั้นๆนะครับถ้าพูดไปก็คงจะยาวกว่านี้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ การค้าขายพระนะควรมีจรรยาบรรณ นะครับทุกอาชีพ ควรมีจรรยาบรรณแต่ละอาชีพนะฮะ ครับจรรยาบรรณหมายถึงอย่างไรนะก็ลองศึกษาดูนะลองเปิดพจนานุกรมดูหรือว่าถาม เอ ไอ ดูก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีจรรยาบรรณนะฮะทุกอย่างก็จะไปได้สวยนะครับ ยังไงก็ฝากฝากเอาไว้นะครับไว้พบกันใหม่ครับนะอากาศเย็นแล้วนะยังไงก็ รักษาสุขภาพหน่อยก็แล้วกัน ฮะสวัสดีครับ